มะขามป้อมสมุนไพรมหัศจรรย์ที่มีดีมากกว่าแก้ไอครับ มีการศึกษาวิจัยครับ เอามาใช้ในโรคเรื้อรังต่างๆครับ มะขามป้อมนะครับ เอามาทำเป็นน้ำยาบ้วนปากรักษาโรคเหงือกอักเสบ มะขามป้อมเนี่ยยังถูกนำมาใช้ในวงการเครื่องสำอางด้วยครับ มะขามป้อมครับส่วนใหญ่คนจะรู้จักว่ามีสรรพคุณในการแก้ไอใช่ไหมครับ ซึ่งก็อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ ที่เราใช้เป็นยาน้ำแก้ไอมะขามป้อมกัน หรือว่าเป็นลูกอมมะขามป้อมครับ แต่หารู้ไหมนะครับว่าตัวมะขามป้อมเนี่ยนอกจากสรรพคุณแก้ไอเนี่ยมีประโยชน์อีกมากมายมหาศาลนะครับ ซึ่งก็เป็นสมุนไพรที่มีใช้มาตั้งแต่โบราณนะครับ คุณสมบัติของมะขามป้อมนะครับ แน่นอนว่ามีตัววิตามินซีเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็สารที่เขาเรียกว่าเป็น bioactive compound เนี่ยเป็นสารออกฤทธิ์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยนะครับค่อนข้างมากครับ แต่วันนี้จะขอโฟกัสแค่ 3 เรื่องหลักๆครับ เรื่องแรกครับมะขามป้อมเนี่ยถ้าเราเอามาใช้เป็นสมุนไพรเดี่ยวๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดหรือว่าทำมาเป็นในรูปแบบของแคปซูลเองก็ตามเนี่ยปัจจุบันครับมีงานวิจัยครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเรื่องเกี่ยวกับการรักษาโรคเหงือกอักเสบครับ ปัจจุบันมีการศึกษาในการนำมะขามป้อมนะครับ เอามาทำเป็นคล้ายๆน้ำยาบ้วนปากครับ เอามารักษาโรคเหงือกอักเสบได้ครับสำหรับคนที่มีปัญหาโรคเหงือกอักเสบเรื้อรังนะครับ หรือมีปัญหาฟันผุครับ สามารถลองเอามะขามป้อมนะครับ เอามาต้มนะครับ แล้วก็เอามากลั้วปากบ้วนปากครับ หรือว่ารับประทานเข้าไปนะครับ ก็น่าจะมีส่วนช่วยนะครับในการรักษาปัญหาโรคเหงือกและฟันได้ครับ ถัดมาครับด้วยคุณสมบัติมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับ ลดอาการอักเสบในร่างกายได้ครับ จึงมีการศึกษาวิจัยครับ เอามาใช้ในโรคเรื้อรังต่างๆครับ ตัวอย่างของงานวิจัยนะครับที่มีการใช้มะขามป้อมในการรักษานะครับหนึ่งก็คือโรคไขมันสูงครับ ใครที่มีภาวะไขมันสูงนะครับ ไตรกลีเซอไรด์สูง คอเลสเตอรอลสูงนะครับ ลองรับประทานตัวมะขามป้อมครับ เอามาชงดื่มกับน้ำนะครับ ลองรับประทานทุกวันนะครับ น่าจะมีส่วนช่วยในการลดไขมันได้ครับ เนื่องจากมีงานวิจัยทางคลินิกครับ พบว่าการใช้สารสกัดมะขามป้อมนะครับ 250 มิลลิกรัม 500 มิลลิกรัมเนี่ยมีผลดีต่อการลดไขมันในเลือดทั้งคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ LDL ครับ แน่นอนครับว่าถ้าเราลดไขมันในเลือดได้เนี่ยความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยความเสี่ยงก็จะลดน้อยลงครับโรคเรื้อรังอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีการนำสารสกัดมะขามป้อมมาใช้นะครับคือโรคเบาหวานครับเขาค้นพบว่ามะขามป้อมนะครับมีกลไกคล้ายๆยาลดน้ำตาลในเลือดเลยครับถ้าใครมีมะขามป้อมอยู่ที่บ้านนะครับเป็นชิ้นแห้งๆนะครับลองนำมาต้มกับน้ำครับแล้วก็ดื่มเอาแต่น้ำนะครับก็ น่าจะมีส่วนช่วยในการลดเบาหวานได้ครับ อย่างไรก็ตามครับในการรักษาโรคเรื้อรังเนี่ยควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนนะครับ ก่อนที่จะใช้ยาสมุนไพรร่วมด้วยครับ นอกจากโรคต่างๆแล้วนะครับมะขามป้อมเนี่ยยังถูกนำมาใช้ในวงการเครื่องสำอางด้วยครับ เนื่องจากมะขามป้อมเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติค่อนข้างเยอะเลยครับ อย่างเช่นต้านอนุมูลอิสระลดอาการอักเสบใต้ผิวหนังได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อครับมะขามป้อมครับนำมาถูกใช้ในวงการเครื่องสำอางอย่างกว้างขวางนะครับ เนื่องจากมะขามป้อมมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ลดรอยเหี่ยวย่นได้นะครับ แล้วก็ลดอาการอักเสบใต้ผิวหนังได้ นอกจากนั้นครับมีคุณสมบัติในการลดความมันบนใบหน้าได้ครับ งานวิจัยในปัจจุบันนะครับที่มีการตีพิมพ์แล้วนะครับ ก็พบว่าสารสกัดมะขามป้อมเนี่ยสามารถลดความมันบนผิวหน้าได้ เขาจึงเอามาทำเป็นโทนเนอร์ครับ ป้องกันริ้วรอยเหี่ยวย่นครับบนผิวหนังครับ กล่าวโดยสรุปนะครับมะขามป้อมเนี่ยมีคุณสมบัติทางเภสัชเนี่ยที่หลากหลายครับ ต้านอนุมูลอิสระก็ได้นะครับ มีฤทธิ์ในการลดกระบวนการอักเสบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงนำมาประยุกต์ใช้ในหลายๆโรคได้ครับ ทั้งโรคเรื้อรังนะครับ วงการความสวยงามครับ ก็มีการนำมะขามป้อมเนี่ยมาใช้อย่างแพร่หลายครับ เห็นไหมครับว่าคุณสมบัติเหล่านี้ครับทำให้มะขามป้อมเนี่ยไม่ได้มีดีแค่การเป็นยาแก้ไอครับ ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในหลายๆโรคหรือในวงการความสวยความงามได้เช่นกันครับ ครับฝากติดตาม Channel สมุนไพรอภัยภูเบศรและสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่าใครมีประสบการณ์การใช้ยาสมุนไพรอย่างไรนะครับ นอกจากนั้นฝากติดตาม Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรไว้ด้วยครับ ช่วงนี้ใกล้ๆปีใหม่นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่มีของขวัญปีใหม่สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ สามารถใช้สมุนไพรอภัยภูเบศรครับนำไปฝากคนที่ท่านรักได้นะครับ